ใส่ซี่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  เหมือนจะมีเรื่อง เสียงที่ดังเกินจนจะเข้าข่ายบูทไมค์ซึ่งมันผิดกฎเมืองอ่ะพี่อยากให้ไปเตือนๆกันหน่อยอ่ะ
อ๋อได้ครับอันนี้ผมรู้
ลองดูหน่อยไหมลองดูหน่อยแบบว่าถ้ามันเป็นการเสียงดังเข้าใจว่ามันมีช่องว่างระหว่างตะโกนเสียงดังหรือว่าบูทไมค์แต่ว่าถ้าเผื่อมันพอมันแตกขนาดนั้น
มันก้ำกึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่กลัววันหนึ่งถ้ามีการแจ้งอ่ะเดี๋ยวกลัวภาพนายกเขาพิจารณาว่าบูทปุ๊บมันจะเป็นโทษนะ
ได้ครับได้ครับ
นิดนึงนิดนึงแล้วลีๆลงหน่อยก็ได้ครับ
ก็เน็กเดี๋ยวเรียกรวมบ้านแล้วก็พูดเรื่องนี้ทีเดียวก็ได้
ได้
ยูลงไอดอปให้ยัง
น่าจะมีแค่นี้ใช่ไหมของสายสี่ครับ
ยัง
โอเค
แป๊บนึงได้ไหม
ใช่ค่ะ
มีไหม
แต่ว่า
เจผมเชิญให้ความรู้นี้หน่อยเจนิดนึงสายสี่ฟังนิดนึงเจในกรณีของบูธไมค์เนี่ยเราเวลาเราถ้าเผื่อเขา ticket คือนายกก็พิจารณาดูว่าถ้ามันเป็นบูธจริงหรืออะไรจริงก็ดูประมาณไหนล่ะครับ
ก็ผิดครับโดน
ผิดส่วนถ้าเผื่อนายกดูแล้วฟังแล้ววิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นการบูทไมค์คืออันนี้คือ
ถ้าไมค์แตกหรืออะไรอย่างนี้คือเป็นการ
เจแบบมีพอมีหลักในการดูไหมหรือว่าฟังประมาณไหน
ถ้าบูทไมค์มันก็ต้องโอ้พี่ตามันอธิบายยากอะพี่ แต่ถ้าผิดก็คือใบเหลืองอะใบเหลืองหนึ่งส้ม
แล้วมีตัวอย่างอย่างนี้ไหมฮะ
ตัวอย่าง
ผมจะได้เก็บไว้เป็นความรู้ด้วย
เอาไอ้กู ไอ้กู บูทไมค์เป็นไงกู
บางทีผมไม่รู้นะครับอันไหนบูทไมค์อันไหน
เพราะว่ากรณีมันแบบ ถ้าพูดงานสองแง่สองง่ามอ่ะถ้าพูด
เข้าใจมันมีช่องมันช่องว่างๆ
ผมว่าไอ้บูทไมค์มันน่าจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดเสียงอะไรเข้ามาด้วยเลยไหมอันนั้นผมว่า
นั่นมันตั้งดูดเปล่า
ใช่ไหม
แต่คือเราเตือนไว้ก่อนถ้าสมมติว่ามันเวลาพอถึง ticket ปุ๊บอะมันเป็นช่วงที่นายกพิจารณาแล้วว่า boost หรือไม่ boost อันนั้นมันคือมีความเสี่ยงแล้วแต่ถ้าเผื่อมันไม่ถึง ticket อะก็เล่นกันให้ไม่ถึง ticket ดีกว่า
อันนี้คืออยู่ที่ดุลพินิจของ
ถูกต้องเราก็ไม่รู้อ่ะจริงๆสมมติเน็กอาจจะไม่ได้ boost แต่ว่ามันเสียงดังตะโกนมากสุดท้ายนายกแม่งตัดว่า boost ไปมึงไปทะเลาะกันเปล่าๆไม่ได้อะไรก็โดนใบอยู่ดี มาไปโวยวายนะยกผมไม่ได้ boost อะไรนายกบอกก็ฟังแล้ววิเคราะห์แล้ว boost อ่ะก็เถียงกันไปเถียงมาโดนใบอยู่ดีพี่เลยมาเตือนว่าอย่าให้มันถึง ticket ดีกว่าเรื่องนี้เพราะ ticket ปุ๊บแล้วมันลำบากใจ
ทำให้ไม่เหมือนคนอื่นได้ไหม
อันนี้คือ boost นะอันนี้คือปรับ volume นะแล้วเขาไม่ได้ตะโกนด้วยนะ ถ้าตะโกนมันจะอีก feel นึง
ตาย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 แบบเนี้ย แต่ว่าดังกว่านี้แล้วบูทใหม่กว่านี้
กูโชว์ดิ
ต้องกูกูอ่ะ
กูตายดิ อย่างเงี้ยคือเขาแบบมันก็คือบูทเต็มเลย
เรียกให้มาทำเสียงให้สภาทีดีกว่า
ไหนขอฟัง
เรามีคนเดียวแหละตัวเดียวแหละเสียงนั้น
ไม่อ๋อไอ้ใจแอน
เสียงแอนอ่ะ
ไม่เรียกไอ้แอนมาแล้ว test ให้นายกดูเลยว่าอันเนี้ย
test เลย
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
ไม่เป็นไรเราไปไม่ให้เขาไม่ ticket ดีกว่าเพราะ ticket แล้วมันลำบากใจไอ้ฝ่าย boost ก็จะบอกว่า boost ฝ่ายไม่ boost ก็บอกผมไม่ได้ boost
ไม่ครับต้องถามว่างี้อันนี้เขา ticket มาเหรอครับพี่ต้า
เปล่าครับเปล่า
ไม่สภาเขาได้ยินแล้วนี้เขาบอกว่า
ใช่
มันแบบว่า
กลัวว่านึงถ้า ticket ปุ๊บเดี๋ยวต้องพิจารณา
กึ่งไง
นึกว่านิดหน่อยจะแจ้งพวกผมทุกเรื่องอีกแล้ว
ไม่เขาไม่ได้แจ้งอะไรเลย แต่ว่าเรานั่นแหละเราไม่อยากเราต้องบอกก่อนผมพยายามลดช่องว่างระหว่างที่มันก้ำกึ่งเรากับนายกเงี้ยมันจะได้ไม่มีปัญหากัน
อ๋อที่ใจแอนเขาเบิ้ลตัดใช่ไหม
แล้วก็ผมมีเรื่องมาแจ้งด้วยไง
แจ้งว่า
ไอ้บอกไว้ก่อนเฉยๆพี่แต่ไม่ได้ทำอะไรเขานะ ก็ผมโจรเนี่ยผมไปบุกบ้านเขาใช่ป่ะ
ครับ
ผมบอกเพื่อนดันขึ้นไปแล้วเขาก็แบบสอนความผมแบบแต่ประมาณเนี้ย แล้วก็บอกว่าดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาประมาณเนี้ยพูดใส่ผมอะ
พูดย้อนเหรอ
เออใช่ครับย้อนครับอยู่บน
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะ
ก็แล้วก็มีอีกเรื่องนึงแล้วก็ผมได้ธงเสร็จใช่ไหมแต่เนี่ยเขาก็มาบ้านผมผู้หญิงคนหนึ่งก็ตัวบั๊ก แล้วเนี่ยเขาตัวบั๊กเขาผมก็เลยไปไล่ตีเขาหลายรอบไปแหละเขาก็น่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเขาบั๊กถ้าผมตีเขาไม่โดนขนาดนั้นนะ แล้วทีนี้เขาก็ไปชุบเพื่อนหน้าประตูแล้วพี่ผมก็เลยมาผมก็ไม่ค่อยพูดไงผมขำอย่างเดียวไง แล้วเนี่ยพี่ผมก็มาอันนี้ตัวบั๊กหรือเปล่าครับเลยประมาณเนี้ย แล้วเขาก็เลยบอกว่าอะไรนะพี่มิวเขาบอกว่าไงนะ
เขาบอกว่าไม่เห็น
แบบ พูดเสียงไม่พอใจเลย
ไม่เห็นว่าชุบอยู่ไม่รู้ว่าตัวมันบั๊กเขาบอกเนี่ย แต่แบบมัน
กำลังจะออกอยู่เนี่ยในประมาณเนี้ย
แต่เขาไล่ชุบประมาณ 3-4 คนไปแล้วนะพี่เขาบอกว่า
แล้วเขารู้เมื่อไหร่ว่าตัวบั๊ก
ตอนที่เอ็นเน็กมันพวกผมไล่
เป็นไปได้ไหมระหว่างที่เขาชุบอยู่เขาไม่ได้รู้ว่าตัวบั๊กเป็นไปได้ไหม
ไม่ผมไล่เขามานานแล้วพี่แล้ว
ไล่
หน้าประตู
ไล่แทงเขามาตั้งนานแล้วนะพี่ผมก็ว่าเขาไม่ตายไม่ตายเลยผมยังไงก็ไม่ตายพี่เขาก็ชุบเรื่อยๆของเขาอะ
แต่ผมไม่ได้อะไรนะแต่ว่าผมแค่จะบอกว่าเขาแบบการคุยเขาอะเขาผิดแต่ว่าเขาแบบคุยแบบโมโหใส่พวกผมอะ
ใช่เขาแบบอารมณ์เสียวีคใส่เลยผู้หญิงอะพี่วีค
เดี๋ยวดูให้นี่แก๊งโจรเนาะ
ใช่
เดี๋ยวรอแล้วสภาเรียกเดี๋ยวเรียกเลย
โอเคค่ะสประกาศให้
อ๋อใจแอนเบิ้ลตัด
บางพี่เดี๋ยวเรียกตามใจแอนมาด้วยนะ บางแป๊บนึงมา
พี่มาเข้าไปในบ้านเลยพี่มาเข้าไปในบ้าน
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
มุมพี่ไม่บูทนะ
แต่ลั่น
แต่ลั่นแต่ถ้าบูทดังกว่านี้
มันจะมีของหนูแล้วหนูก็ระบุเวลาให้แล้ว
บางกอเพลงทีหรือว่ามันมีแค่วินี้เหรอบางมีวิอื่นไหม
เดี๋ยวผมดูให้หมดก่อนแล้วอีกที แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอเค
พี่มาเข้าไปในบ้านเลยพี่มาเข้าไปในบ้าน
ไป แล้ว
เฮ้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังแม่กูนอนแล้วแม่กูนอนแล้ว
เกินอันนี้เกิน
มันย้ำเกินไหมแค่ call fight ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ประโยชน์ของการ call fight
ใช่ แต่ว่าวันนี้คือซอสอะเฝ้านอกบ้านกับอยู่ชั้นบนก็เลยแบบ ไม่ได้ยินแบบ แต่ได้ยินแค่ชั้นบนอะแต่ว่าซอสคิดว่า ปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่มันเกิน call fight ไปอ่ะมันถ้า call fight ตายพี่ยังโอเคนะหรือว่าเสียงดัง call fight โอเค
อันนี้เราปะ
แต่ตาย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 เนี่ย ก็ถ้าเป็นรถก็เหมือนเบิ้ลเครื่องอ่ะเบิ้ลไม่หยุดอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นหลักฐานเผื่อตัวบั๊กด้วยพี่เป็นน้องผู้หญิงที่ตัวบั๊ก
เดี๋ยวผมไปดูให้ครับ
เป็นไงบ้าง
แต่หนูไม่เข้าใจอะหนูดูไม่เป็นอะตัวบั๊กเป็นไงอะ
อ่ะบางเคลียร์บางคนไหนวะ
นี่
ฮะ
พี่บังทำสัญญาอยู่แป๊บหนึ่งครับ
ดูแล้วครับพี่
มีคนเข้าตู้
เป็นไงครับ
เต็มกราฟ
ลอยว่าไง
เต็มกราฟพี่
ไม่แล้วพี่ลอยไปทำอะไรมาทำไมพี่เปาถึงถามหาสรุปอะ
ไอช็อตตายตายตายนะพี่ นั่นแหละ เรียบร้อย
อุ้ยนั่นแหละคืออะไรอ่ะ
แล้วฝั่งโจรมีอะไรยังไงนะ เดี๋ยวคุยเลยก็ได้ มาไอตอนนี้สายสี่มาหน่อยโจรมีเพื่อนอีกไหมครับโทษทีขอปล่อยให้รอโทษทีครับ
แต่สิ
ไม่เลยครับคนอื่นไปเล่นอันดับบ้านครับ
เฮ้ยแต่ แต่ใจแอนเขามาหรือยัง
โอ้มันมี airdrop บ้านพี่
เอองั้นโจรไปเล่น airdrop บ้านก่อนไหมสายสี่เล่น airdrop บ้านหรือเปล่า
ผมคุย
ไม่ได้เล่นครับ ไม่ได้เล่นครับ ไม่ได้เล่นครับ
อ่ะของ งั้นของโจรมีเรื่อง อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่การแจ้งอะไรขนาดนั้น แต่ว่าอยากคุยเฉย สวัสดีสวัสดีเรื่องจอ ของโจรมีเรื่องตัวบั๊กด้วยเหรอ มีคนอยู่ในเหตุการณ์ไหมคนที่ตัวบั๊กคุณผู้หญิง
เออ แต่ซอส
ยังไงนะครับพี่
ตัวบั๊กอะที่ตัวคนผู้หญิงที่ตัวบั๊กทางสายสี่อาจเล่าเรื่องตัวบั๊กให้ฟังหน่อยสิ
แต่ก็ไล่ชุบคน
ครับแป๊บนึงครับพี่เดี๋ยวคนเล่ากำลังมาครับแป๊บนึงครับ
ตอนนาที50นี่คืออะไร ตัวบักใช่ไหม
ไม่รู้ดิเขาส่งมาให้อ่ะ หนูก็เลยไปบอกระบุเวลาให้อ่ะ ดูเอาอ่ะ
พี่มิวเล่าหน่อยพี่มิว
พี่ต้ามาแล้วครับพี่ชายหัวฟ้าเนี่ย
ครับเอาขอเรื่องโจรหน่อยว่าเป็นเรื่องของตัวบั๊กเล่าให้เขาฟัง
ผมอ่ะก็คือตัวที่ตัวผู้หญิงที่เขาบักใช่ไหมครับ
ครับ
ครั้งแรกผมไม่รู้ว่าตัวเขาบักใช่ไหมครับ
อะไรนะ
แล้วทีเนี้ยผมก็เล่นกับ เล่นไล่ฆ่าเขาเลยครับไล่แทงเขายังไงเขาก็ไม่ตายใช่ไหมครับผมเห็นเขาไล่ชุบเพื่อนเขาอยู่ใช่ไหมพี่ ไอ้ทีเนี้ยผมตอนเนี้ยแล้วจังหวะที่เขาออกไปหน้าบ้านนะครับแล้วไปไล่ชุบอีกคนหนึ่งอะพี่แล้วทีเนี้ยไอ้เน็กมันมาพอดีใช่ไหมพี่ผมกับไอ้เน็กก็ไล่ตีกันแล้วก็ไล่แทงพี่ จนแบบว่าเขาอะไม่แบบว่า อาการแบบเขาไม่ได้บอกว่าตัวเขาเป็นอะไรพี่ จนแบบตัวเขายืนนิ่งไปเลยอะพี่เขาใจพี่แล้วแบบจนมาบอกว่าอ๋อพอดีเพิ่งรู้ว่าตัวเองตัวบั๊กอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ก็มาขึ้นอารมณ์เสียใส่พวกผมอะมาแบบวิกใส่ผมอะ
อธิบายแบบนี้จน แต่สิเรื่องของตัวบั๊กอ่ะ ผมเข้าใจว่าบางทีเจ้าตัวเขาอาจจะไม่รู้ว่าตัวเขาบั๊กแต่คนแทงอ่ะมันรู้แล้วแล้วอาจจะแบบได้แจ้งหรือไม่ได้แจ้งอะไรแล้วแต่คือเจ้าตัวเขาไม่รู้เขาก็ไปหาชุบนั่นแหละไอ้เรื่องพอไอ้เรื่องตัวบั๊กอะผมเข้าใจว่ามีโอกาสที่เขาจะไม่รู้ตัวว่าตัว
ใช่ครับพี่ผม
แต่ทีเนี้ยผมที่ติดใช่ที่แบบว่าพอเตือนว่าตัวบั๊กอะเราต้องบอกว่าเราเตือนด้วยคำไหนด้วยดีกว่า
ผมก็บอกว่าอันนี้ตัวเป็นอะไรครับตัวนี่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็วีคใส่ผมเลยครับผมไก่
จนมันอยู่ประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
คือไอ้เรื่องตัวบั๊กตรงเนี้ยเราเข้าใจเขาไม่รู้หรืออะไรเข้าใจแต่พอเราเตือนไปแล้วเหมือนเขาไม่โอเคอ่ะ ผมเลยบอกว่าโจนพอจะติดต่อเจ้าตัวเขาได้ไหมผมอยากรู้ว่าแบบเขาหรือว่าเขาเจออะไรมาหรือเปล่า
สีน้ำตาลไหม น้ำตาลหรือเหลืองนี่แหละจะจำไม่ได้
จำไม่ได้ว่ะ
ถ้าเหลืองไม่มีครับ
เขาด่าเราปุ๊บแล้วเขาก็
น้ำตาลทองอะไรประมาณเนี้ยผมไม่แน่ใจประมาณทรงประมาณนั้นปะ
สีขาวหรือเปล่าครับ
ผมจำไม่ได้
จำไม่ได้ครับต้องถามเขาว่าต้องถามว่าคนที่อยู่ ชุบแล้วชุบครั้ง
เขากระโดดลงเลย
ใช่ใช่กระโดดลงไปอ่ะ ชุบ คนแรกอยู่หน้าประตูแล้วชุบคนที่สองอยู่นอกประตูรั้วครับ ต้องบอกนี้ดีกว่า
คนที่ชุบหน้าประตูอ่ะพี่
ไม่
ที่ชุบผู้หญิงด้วยกันอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ไม่เขาชุบอีกคนก่อนตอนที่พี่ไล่แทงแล้วเขาไม่ตายอ่ะ
นาที
แล้วเขาก็ไปชุบตรงนั้นที่เราไปเล่นกัน
ได้เดี๋ยวผมตามให้ครับ
นะครับหลักๆคือมันเป็นเรื่องไอ้เรื่องตัวบั๊กอะอย่างที่บอกเลยคืออาจจะไม่รู้อะไรเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องของอาการเขา ว่าอาการเขาอะพอหลังจากโดนเตือนปุ๊บอาการเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับอาการเขาอาการแบบว่าตอนผมพวกผมถามก็ถามดีๆนะกับน้อง
แต่อันเนี้ยผมไม่ได้เรียกมาผมไม่ได้จะมามีเรื่องมีอะไรนะครับ
ใช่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 เขาไม่ได้เรียกมาแบบนั้นนะ
ไอผมแค่จะบอกว่าไอ้นี่ด้วยที่พวกผมเสียงดังกันอ่ะเอาถ้าเอาตรงๆนะคือ ผู้พี่ก็น่าจะรู้อยู่ว่าแก๊งพี่มันมีคนสอนความผมอ่ะตอนที่ผมบอกให้ดันขึ้นไปพี่จำได้ป่ะที่เขาพูดแบบเสียงเล็กๆแล้วแบบ ไอ้ที่ผมบอกให้ดันขึ้นไปอ่ะแล้วก็บอกว่าดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปอ่ะที่เขาสอนความผมอ่ะ
คือเขาพูดตามอ่ะเขาพูดสมมติไอ้เน็กบอกว่าดันขึ้นไปดันขึ้นไปเขาจะพูดเสียงเล็กตามดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปเขา
ใช่ครับ
ใช่พี่แบบ
พูดตามใช่
ประมาณน่ะ
หลอกเสียงในนี้แหละ
พี่ก็น่าจะรู้อยู่ทำไมผู้ผมถึงเสียงดังจริงๆผู้ผมก็ไม่ได้อยากเสียงดังหรอกแต่ว่าแบบผู้ผมก็พูดกันดีๆอ่ะ แต่ว่ามันก็แบบมีคนแบบสอนความผมแล้วผมก็ไม่อยากจะแบบมาตีกับโจรด้วย เพราะว่าตอนนี้โจรก็ไม่มีคนแล้วผมก็ไม่อยากตีด้วยผมไม่อยากทำร้ายใครด้วย
เจ็ดไม่อยากทำลายใคร
เข้าใจไหมครับ
ครับครับผม
เพราะว่าผมว่าพวกคุณที่มัน
<laughs> ไม่อยากทำลายใคร
ผมไม่ได้กะเหมาเรื่องรวมอยู่แล้วเรื่องที่ผ่านมาผมก็รู้อยู่ว่าพวกไหนเป็นคนหา
โอเคครับผมเข้าใจครับ
เขาก็ออกไปแล้วก็ถือว่ามันก็จบกันไปแล้วไงพี่แต่ว่าผมแค่จะบอกว่าผู้หญิงคนนั้นนะถ้าแบบถ้าผู้ผม
จริงใจนะ
บอกเฉยๆผู้ผมไม่ได้แบบ หงุดหงิดใส่ก็อย่าหงุดหงิดใส่พวกผมเลย แล้วก็แบบเราเลิกแบบสอนความกันเถอะอะไรเงี้ยเลิกพูดแบบประชดกันอ่ะ
ไอ้เรื่องตัวบั๊กผมต้องคุยกับเดี๋ยว
<laughs> เออเดี๋ยวน้องโซนเยอะ
เข้าใจไหมครับ
ครับผม
คนอ่ะ
ประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยอยากคุยกับพี่แกแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนโดนด่าหรอกนะแต่ว่า
ได้ครับผมตามให้แล้วครับ
คนเนี้ยเขาพี่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาพูดใส่คนนี้
งั้นเดี๋ยวมุมสภาอธิบายกับสายสี่อีกครั้งหนึ่งนะในกรณีที่เราเจออะไรมาเราก็เลยแบบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะจริงๆพี่อยากให้เรามา report สภาแต่ช่างมันเรื่องนี้มันจะจบได้ด้วยสภาบ้านจริงๆวันอังคารนี้มาแล้วล่ะมันจะได้จบไป
มัน
แต่อยากให้มันพอเราทำแบบนั้นปุ๊บอะอย่างที่สภาดูแล้วประโยคที่แบบตาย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 ที่เราเอาไปพูดซ้ำเนี้ยถ้าเป็นมอไซค์ก็เหมือนมึงเบิ้ลเครื่องรัวๆมันค่อนข้างจะแบบไม่โอเคในการเล่นอะมันแบบ
เป็น
กับถ้าแบบฝ่ายตรงข้ามนะเขาจะมองว่าแบบดูแบบมารยาทในการเล่นมันแย่ซึ่งแน่นอนเพราะว่าเราเจอเขาพูดมาก่อนเวลาที่เราบอกว่าดันขึ้นไปดันขึ้นไปแล้วเขาพูด
ใช่พี่ ใช่ใช่
เสียงเล็กๆว่าดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป
เขาพูดก่อนพี่
นั่นแหละแล้วเราก็เลยพี่ถึงบอกว่าอยากให้เรามา report สุดท้ายจะกลายเป็นภาพที่ออกมาคือเราก็ไปเลือนอะไปเลือนกดไมค์ใส่เขาแบบนั้นอะ นั่นแหละ ทั้งสองฝ่ายเลยแต่ว่า เข้าใจแล้วก็ยังดีที่สายสี่ก็เข้าใจแหละว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงที่เขาว่า มีคนที่โยกย้ายออกไปเยอะพอสมควร
ผมเข้าใจทุกอย่างครับเพราะว่ามันไอคนหาเรื่องมันก็ไม่ใช่คน ของพวกคุณทั้งหมดอ่ะมันก็เป็นมันมีปัญหากันมานานแล้วกับคนพวกนั้นอ่ะพี่ตา ถ้าจะให้เล่าอ่ะมันหลายอย่าง
ช่างมัน
ใช่
แล้วตรงนี้อาจารย์ท่านสายสี่เขาน่าจะแบบ จะขอเคลียร์คุณผู้หญิงคนนั้นหน่อยที่เขาที่อาจจะมีอารมณ์นิดนึงว่าแบบ โดนไมค์ดังด้วยแล้วก็เลยมีตรงนี้ก็น่าจะพูดคุยกันนิดนึงอันนั้นใช่ผู้หญิงคนข้างหลังไหม ใช่ไหมใช่ไหมผม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับอีกคนนึงน่าจะอีกคนนึงมาครับ
กำลังมาครับ
ที่เขารวบ
เปลี่ยนไม่ได้ดูซอฟไปเลย
ผมจำไม่ได้นะ ประมาณ
เดี๋ยวเรารอแป๊บค่ะเดี๋ยวตามให้ค่ะ
ได้ครับได้เดี๋ยวนึงนะพี่ตาผมขอเวลาแป๊บนึง
อันนี้ที่เรียกมาคือจะคุยกับผู้หญิงคนตัวบั๊กถูกไหมครับ
ที่เรียกมาก็จะมาคุยกับคนนั้นด้วยครับ
อ๋อในมุม
จะอธิบายด้วย
ในมุมสภาเรียกก็คือเรียกเรื่องตัวบั๊กนั่นแหละส่วนในมุมของสายสี่สภาเรียกเขาเรื่องของไมค์ดัง
อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ว่าเขาเรียกเรานะไม่ใช่นะสภาเรียกเองเรียกเรื่องตัวบั๊กนี่แหละว่าแบบเขา เกิดอะไรขึ้นหรือว่าเขามีอะไรประมาณไหนถึงทำให้เขาเล่นออกไปแบบนั้นแต่ส่วนของสายสี่เขาโดนเรียกมาเรื่องไมค์ดังเรื่องท่อดัง คนละประเด็นกันไม่เกี่ยวกันแต่นี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วไงก็เลยแบบอยากให้คุยไปเลยเพราะสายสี่เขาก็น่าจะชัดเจนนะว่าแบบถ้าเป็นกับชุดเนี้ยเขาไม่ได้อะไรเลยจริง
ๆโอเคครับ
หรือกับน้องผู้หญิงคนนั้นจริงไปคุยกันเองให้เขาไปคุยกับสายสี่เองก็ได้นะ
ใช่แต่ว่าผม
ในมุมสภาไม่ได้ติดอะไร
ก็จะพูดแล้วก็ไม่อยากให้พวกพี่มาคิดด้วยว่าพวกผมแบบอคตินะพวกผมไม่ได้อคตินะ ที่ผ่านมา ไม่อยากให้แบบมองกันว่าแบบเราเกลียดกันนะ
<laughs> เป็นเครื่องอะ
โทรหาติมหน่อยติมยังไม่มาหรอ
ไม่เป็นไรถ้าเขามาแล้วก็ให้เขาไปคุยพูดคุยกับทางสายสี่หน่อยก็ได้จะได้เล่นกันได้เจออีกหลายวันเนาะ
คุยหน้าสภาเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมัน
ได้ครับ
เดี๋ยวมันเกิดเลย
หรือว่าเดี๋ยวไปกดดันเขาไง จะไปกดดัน
เนี่ยมาแล้วครับ
โอเค อ่า สวัสดีครับคนชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ไอติมค่ะ
ไอติมจ๋าไอติมตอนตัวบั๊กไอติมเขาเตือนไอติมน่าจะหงุดหงิดจากเหตุการณ์ไหนเอ่ย
แต่ติม ไม่ค่ะพี่ตาแต่ติมก็พูดกลับไปแล้วนะคะ ว่าตัวบั๊กค่ะ เขาบอกติมว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ตัวแปลกๆป่ะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
หนูก็เลยบอกว่าตัวบั๊กค่ะ แล้วเขาก็แทงก็บอกว่าตัวบั๊กค่ะ แล้วเขาเหมือนเขาจะได้ยินเขาก็เลยสวนกลับมาว่าตัวบั๊กแต่กระชุบคนอื่นไปทั่วเลยเนาะ หนูก็เลยบอกว่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะว่าตัวบั๊กก็กำลังจะออก
อ่าฮะ
นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ
อ๋อก็เลยทำให้เรา
แต่ว่า
มีอารมณ์
น้ำ คือ พี่ต้องดูเสียงของตัวเองก่อนนะพี่เพราะว่าพี่ก็พูดแบบ
ใช่
เหมือนพี่แบบมีอารมณ์ตรงนั้นอ่ะไม่งั้นพี่คนนั้นเขาคงไม่พูดออกไปถูกต้องไหมพี่
พูดว่าอะไรคะมีอารมณ์ตอนไหน
ใครจะไปไม่ไปพูดไม่ดีกับผู้หญิงถูกต้องไหมผมก็ไม่น่าไปพูดอย่างนั้นนะ พี่ไม่น้ำเสียงพี่อ่ะพี่อาจจะพูดดีไงส่วนตัวพี่แบบว่าพี่ก็แบบว่าพูดปกติไงแต่ว่าคนอื่นที่เขาได้ยินไงพี่
ไม่ผมว่าจังหวะนั้นมันอาจจะเป็นอารมณ์เกม
ใช่
พี่คะ
ด้วยครับ
ใช่ครับผม
พี่ฟังหนูนะครั้งแรกหนูพูดดีแต่เพราะว่าพี่พูดกลับมาพี่พูดกลับมาว่าตัวบั๊กก็ยังชุบคนอื่นอยู่นั่นแหละอันนี้คือมันหมายความว่าไงคะพี่ถูกไหมอ่ะ ทั้งทางที่
ยกเลิกเลยได้เต้
สองครั้งแรกหนูก็พูดแล้วว่าตัวหนูบั๊กค่ะพี่ตัวหนูบั๊กค่ะหนูพูดแบบนี้แต่พี่สวนกลับมาว่า
ไม่แต่ว่าตัวพี่ไม่ได้พูดว่าตัวหนูบักเลยนะพี่ไม่มีเลยนะสักคำตรงนั้นอะ
ก็ตัวบั๊กแต่ก็ยังชุบคนอื่นเนาะ หนูพูดค่ะพี่ ไม่งั้นพี่จะสวนกลับมาเหรอว่าถ้าตัวบั๊กก็ยังชุบคนอื่นอยู่นั่นแหละเนาะหนูพูดถูกไหมอ่ะ
เอา
เอางี้เดี๋ยวเราคุยกับคนที่โดนด่าก็ได้ครับเพราะผมก็เป็นคนนะแต่ว่าผมไม่เห็นพูดว่าหนูมากเลยนะพี่พูดไม่ดีมากเลยตอนนั้นเหมือนพี่มีอารมณ์อ่ะ
เอาไม่เป็นไรอันนั้นทีนี้ในมุมของไอติมอยากแค่อยากจะบอกว่าที่โอเคยอมรับแหละว่ามันมีหงุดหงิดบ้างเพราะว่า เราตอนนั้นที่เราชุบไปอ่ะเราไม่รู้อยู่แล้วว่าตัวบั๊กถูกไหม
ใช่ค่ะเพิ่งมารู้ตอนชุบเสร็จ
หลังจากเรารู้ปุ๊บเราก็เลยบอกเขาแล้วแหละว่าตัวเราบั๊กตัวเราบั๊กตัวหนูบั๊กค่ะทีนี้เหมือนเราได้ยินเขาพูดว่าตัวบั๊กก็ยังชุบอยู่นั่นแหละเราก็เลยเฮ้ยก็นิดนึงก็มีอาการนิดนึงก็เลยพูดประมาณว่า
ถูกค่ะ
ก็ตอนนั้นมันไม่รู้ก็เพิ่งรู้ว่าบั๊กนี่แหละถูกไหม
ถูกค่ะ
ฮะซึ่งเข้าใจซึ่งไอเน็กก็เลยแต่ในมุมของสายสี่อ่ะเขาก็เห็นว่าแบบเทียบก็ไปเตือนว่าตัวบั๊กอ่ะแน่นอนว่าคำพูดบางคำอ่ะทำให้เราไม่ถูกใจนะแต่พอเราสวนแบบนั้นไปปุ๊บคนที่ไปเตือนแม่งเลยแบบ มันก็นิดนึงอ่ะเมื่อก็เลยแบบเอ้ยเขามีอาการอะไรวะเนี่ยเขาครั้งที่เขาก็เป็นผู้เล่นที่ตัวบั๊กแล้วก็มาวิ่งไล่ชุบเอาจริงๆมันก็ ที่ไม่ถึงกับพูดว่ามันเราผิดหรอกเพราะเมื่อกี้อธิบายเขาไปแล้วว่าเราก็มีโอกาสที่จะไม่รู้ว่าตัวเขาบั๊ก แต่เขาน่าจะแบบนิดนึงก็คือเรื่องของคำพูดที่เราสวนกลับไปแต่แน่นอนเราอาจจะเจอคำพูดนั้นมาเราไม่ถูกใจพี่เข้าใจนะจริงๆก็ลองคุยกันดูก่อนเดี๋ยวในมุมหนุ่มได้พูดไปไหมว่าตัวบั๊กก็ชุบอยู่นั่นแหละ
ไม่ผมบอกว่าตัวเป็นอะไรครับ ตัวเป็นอะไรเหรอแค่นั้นเองครับพี่
ใช่ค่ะพี่พูดติมก็เลยตอบกลับไปว่าตัวบั๊กตัวบั๊กค่ะตัวบั๊ก
นั่นแหละแต่ว่าตอนที่พี่ตอบกลับมามัน
มันไม่ได้ทำเสียงอย่างนี้
ใช่พี่ประมาณนั้นอ่ะถึงจะเสีย
ตอนนั้นอะ
หนูพูดได้100%เลยค่ะ ก่อนจะเป็นประโยคหลังพูดแบบ
เขาคือใคร
ตัวบั๊กค่ะ ตัวบั๊กแล้วที่ขึ้นเสียงเพราะว่าทางคุณพูดมาว่าอะไรคะพูดว่าถึงจะตัวบั๊กก็ชุบอยู่นั่นแหละถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ก็จริงนะครับ ก็ฉุบจริงนะ
ก็ไม่รู้ไงคะก็รู้เพราะว่าตอนแทงถูกไหม ถ้ารู้แล้วจะชุบไหมก็ไม่ได้ชุบค่ะ พอเรารู้เสร็จปุ๊บคุณแทง อ่ะเรารู้แล้วว่าตัวเราบักเราก็บอกแล้วตัวบักค่ะตัวบักเพราะว่าเราเพิ่งรู้ถูกไหมอ่ะไม่ใช่ว่าแบบเรารู้ตั้งแต่อยู่ไฟท์ในบ้านแล้วเราไล่ชุบ10 คนอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นอะโอเคเราผิด แต่อันนี้เราชุบคนเดียวเองนะแล้วพอชุบขึ้นปุ๊บคุณแทงเราปั๊บเราก็รู้ตัวปุ๊บถูกไหม
มิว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 จะพาตามเรื่องเช่ารถ
แป๊บนึงขอคุยตรงนี้ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นผมว่าก็ผมแค่อยากจะบอกว่าเรื่องน้ำเสียงแค่นั้นเองครับ
ถ้าเป็นเรื่องน้ำเสียงที่พูดไม่ดีอย่างเงี้ยทางติมขอโทษก็ได้ค่ะ ขอโทษแบบขอโทษโดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่พูดน้ำเสียงไม่ดี
เขาขอโทษยังไงวะ
ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ แค่ตรงนั้นเรื่องนั้นผมไม่ได้ติดใจอะไรเลย ผมแค่แบบไม่ชอบน้ำเสียงอะตอนที่ผมแบบกันเฉยๆไงตรงนั้นอะผมก็แบบโอเคนะที่คุณแบบชุบแล้วคุณออกอะที่ผมบอกอะแต่ผมก็แบบแค่แบบที่ผมแค่ไม่ชอบเฉยๆแค่นั้นของคุณแค่นั้นเองตรงนั้นอะแต่ถ้าคุณขอโทษผมก็โอเคครับได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ
โอเคงั้นก็แยกย้ายเป็นว่าต้องเจอกันอีกหลายวันจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไม่รู้แหละว่าสายสี่หรือกับชุดไหนเคยมีปัญหาอะไรยังไง แต่ว่าผมเชื่อว่าโจรชุดนี้เขาไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นหรอก แล้วก็ถ้าเผื่อเป็นอารมณ์ของไอติมแล้วกันนะจริงๆก็เข้าใจนะว่าบางทีเขาเจอแบบนั้นด้วยความที่อารมณ์ผู้หญิง แต่บอกก่อนนะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะสาเหตุของตัวบั๊กแล้วลองเล่นอยู่ที่ตรงนี้ต้องอยู่ในความรับผิดชอบของเรานะไอติมเราจะบอกว่าไม่รู้พี่เข้าใจ แต่ว่าบางทีในมุมคำอย่างเงี้ยมันจะใช้ไม่ได้อะถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาที่กระทบ gameplay ขนาดนั้น แต่มันไม่ได้กระทบขนาดนั้นไงตอนนี้มันกระทบแค่เรื่องของคำพูดที่เราอาจจะได้ยินมาเราก็หงุดหงิดเข้าใจมันก็ทั้งสองฝ่ายพี่ว่ามันก็ให้มันเป็นเรื่องที่เราแยกย้ายด้วยดีดีกว่า
ครับแต่ว่าไม่อยากให้พี่ไอติมมองพวกผมไม่ดีนะผมนั่นแหละ
ใช่ครับตอนที่ผมพูดไปด้วยน้ำเสียงนั้นผมก็ขอโทษด้วยครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็คิดว่าแบบคุณยังไล่ชุบอะไรอย่างนี้อยู่อ่ะจริง ๆ ผมก็ไม่มีอะไรขนาดตรงนั้น
โอเคค่ะ
โอเคแยกย้ายก็ต้องเล่นกันอีกหลายลูกไงโชคดีครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับตัวผมครับพี่ตามครับ
เฮ้ยไปแล้วหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เหลืออีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมกูจะได้ไปเรื่อง
ครับลูก
เด็กแย่งรถบังคับกันจะได้ลงตีมไปดูเด็กแย่งรถบังคับกันหน่อยจะมีอีกไหมเนี่ย